และในวันนี้เรามีเรื่องราวของยุวเกษตรกรหญิงสองคนที่เคยปลูกต้นมะม่วงกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานอาชีพให้กับชาวตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดตามจากรายงานของคุณจากเพชรกุลทองค่ะ
ภาพถ่ายของยุวเกษตรกรหญิงสองคนที่มีโอกาสได้ปลูกมะม่วงกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คือภาพที่แขวนไว้ณที่ทำการสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเหมือนภาพเตือนความจำให้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเมื่อครั้งที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเปิดเดินเครื่องสีข้าวพร้อมกับทรงปลูกต้นมะม่วงพันน้ำดอกไม้ สามสิบห้า ปีผ่านไปต้นมะม่วงพันน้ำดอกไม้ต้นนั้นเติบใหญ่ให้ร่มเงาไปพร้อมๆกับชีวิตของยุวเกษตรกรหญิงที่อยู่ด้านซ้ายมือในภาพเธอคือนางมาเรียมหลวงพิมลปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปีมีอาชีพเลี้ยงโคนมอาชีพที่พระองค์พระราชทานให้แก่ชาวตำบลอ่าวน้อย ทุกวันเธอกับสามีจะช่วยกันเลี้ยงโคนมจำนวน แปดสิบสอง ตัวบนพื้นที่ สิบ ไร่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาปรับใช้
อ๋อ ตอนนี้ก็ตามตามตามรอยพระองค์ เพราะว่าเลี้ยงวัวนม แล้วก็อะไรนะเศรษฐกิจพอเพียงประหยัดเขาสอนพระองค์สอนไงก็ทำตามที่ว่า ในหลวงบอกบอกทำแบบไหนก็ทำแบบทำบัญชีครัวเรือนอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนยุวเกษตรกรหญิงรุ่นน้องที่อยู่ข้างๆกันในภาพเธอคือนางอรุณีวันหวังปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของธุรกิจรถสิบล้อขนส่งสิ่งของเธอเชื่อว่าด้วยความโชคดีที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านในวันนั้นทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้
ก็ฉันคิดอยู่ตลอดว่าเออจะได้ใกล้ชิดแล้วได้เอาความคิดของเขามาใช้ปฏิบัติว่าเราต้องทำอาชีพที่พอเพียงอะไรเงี้ยใช้อยู่ตลอดอะค่ะใช้ชีวิตที่พอเพียงอย่าทำอะไรที่มัน มากมายจนกระทั่งว่า เหมือนกับว่า เกินไปให้ทำแค่พอมีพอกิน ทำไว้
จากความผูกพันของเธอทั้งสองที่เคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องยุวเกษตรกรหญิงปัจจุบันนางอรุณีได้แต่งงานกับน้องชายของนางมาเรียมเกี่ยวดองเป็นเครือญาติทุกครั้งที่ได้เห็นรูปถ่ายตัวเองที่มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จและปลูกมะม่วงกับพระองค์ท่านจะรู้สึกประทับใจทุกครั้งกับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เธอทั้งสองไม่เคยลืมเลือน
อ๋อ นึกถึงตลอด บางทีนอนก็บางทียังนึก ก่อนนอนก็จะดูรูป รูป รูปเขานะ รูปพระองค์ท่านน่ะ แล้วก็นึกถึงว่า เออ เนี่ยครั้งหนึ่ง เนี่ยเราก็ยังได้ ได้ ได้ใกล้กับพระองค์ท่าน แต่ว่าก็ตอนพระองค์ไม่อยู่ก็นอนไม่หลับ นอนคิด นอนคิดถึง
ก็ได้พูดคุยว่าเนี่ยแม่ได้ไปปลูกต้นมะม่วงกับในหลวงนะที่โรงสี ตอนนั้นแม่ยังอายุเท่านี้เท่านี้ก็เล่าให้เขาฟังไง เล่าให้เขาฟัง เขาก็ดูรูปอะ แฟนเขาก็บอกว่าไม่มีใครได้เข้าใกล้ เราเป็นคนโชคดีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่บริเวณต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สามสิบห้า ปีผ่านไปต้นมะม่วงต้นนั้นได้เจริญเติบโตงอกงามไปพร้อมๆกับอายุอานามของบุคคลในภาพทั้งสองคนนั่นก็คือคุณอารุณีวันหวังและก็คุณมาเรียมหลวงพิมลสวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีกะนะครับ ต้องบอกว่าบุคคลด้านซ้ายสุดของภาพก็คือกะมาเรียมตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับกะครับ
อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดค่ะ
สิบเจ็ดย่างสิบแปดแล้วเป็นไงมาไงถึงไปอยู่ตรงนั้นได้เลยครับกะ
อ๋อ ตอนนั้นเป็นยุวเกษตรกร ของที่ว่านี่อาณานิคมเขาตั้งให้ ก็มารับเสด็จ
ครับ
รับเสด็จก็มีบุคคลท่านหนึ่งที่เรียกกันว่าหมออำนวยสมัยก่อนนะนะ เขาก็ว่าหนูไปปลูกต้นไม้กับในหลวงหน่อย พี่ก็ตกใจทำไงไม่ถูก เขาบอกไปเถอะไม่ไม่ต้องกลัวหรอกเขาว่างั้น
อืม
ก็มาก็ในความรู้สึกก็ตื่นเต้นจะทำถูกไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อืมก็คือตื่นเต้นตกใจมาก
ค่ะ
ครับและในจังหวะนั้นแหละครับ ก็ทำอะไรบ้างครับ ที่เข้าไปนั่งตรงนั้น
ก็ ตอนนั้นรู้สึกจะส่งต้นมะม่วง แล้วก็น้องเขาก็จะส่ง ส่งไอ้ที่รดน้ำอ่ะ ที่รดน้ำให้ในหลวงอะนะ
ครับ
ค่ะ
กะอารุณีคือบุคคลที่อยู่ด้านขวามือในภาพนะครับ
จ้ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับกะครับ
สิบห้าย่างสิบหกอะค่ะ
อ๋อครับเป็นไงฮะตื่นเต้นเหมือนกับกะมาเรียมฮะ
<chuckles> ตื่นเต้นค่ะ ก็ตกใจด้วยตื่นเต้นว่าเขาจูงมือมาก็มาตามเขา
อืม
จ้ะ
วินาทีนั้นได้เห็นอิริยาบถของพระองค์ท่านได้ยังไงบ้างครับ
ก็ มองแล้วรู้สึกภาคภูมิใจแต่ว่าก็รู้สึกตกใจกับการที่ว่าเราตื่นเต้นด้วยไม่คาดคิดว่าจะได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นไง
ทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยว่า
อืม
รู้สึกว่าตกใจกับการประหม่าหรือหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเออก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ
ตั้งใจ
อืมมีคนบอกกะอารุณีว่าเป็นความโชคดีที่วันนั้นได้มาอยู่ในบริเวณจุดๆนั้นทำให้ชีวิตทุกวันนี้ มีความโชคดีตลอดมาเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ก็ ก็ตอนที่แรกที่มาก็ไม่คาดคิดว่าที่เขาได้อยู่ใกล้แล้วจะมีความโชคดีหรืออะไรพอเวลาบุคคลผู้ใหญ่เขามาเห็นภาพก็บอกเนี่ยเธอเป็นคนมีบุญมากเลยนะไม่มีใครได้ อยู่ใกล้ขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยฉันก็เก็บภาพเขาไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ก็ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ตอนนี้กะอรุณีคือมีประกอบธุรกิจก็คือเรื่องของการทำรถ
จ้ะ
บรรทุก
สิบล้อ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทุกวันนี้ก็อยู่แบบพอมีพอกินก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอะ
อืมครับ
ก็เลี้ยงลูกให้ลูกมีการศึกษาแล้วก็ เดินตามรอยพระบาทไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ อย่างกะ มาเรียมทุกวันนี้ก็คือประกอบอาชีพเลี้ยงโคนม
ค่ะเลี้ยงโคนม
ครับ
ค่ะ
ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริหรือว่าทฤษฎีของพระองค์ท่านมาใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ ในหลวงบอกว่าให้พอเพียงนะแล้วก็อะไรล่ะเศรษฐกิจพอเพียงทำบัญชีครัวเรือนนะ
ครับ
ก็ทำทำที่ว่าในในหลวง บอกอะไรแล้วก็ทำตามคอย คอยทำตามที่เขาบอกแหละ เลี้ยงโคนมก็เลี้ยงมาก็รู้สึกก็ดีขึ้นว่าเออเราตามทำตามรอยพ่อแต่ก็คิดว่าไม่ไม่ไม่คิดคิดว่าไม่ไม่ไม่เลิกไม่เลิกเลี้ยงโคนมจะเลี้ยงไปเรื่อยๆสานต่อให้ลูกหลานด้วย
ครับแล้วก็อรุณีล่ะครับได้พูดหรือได้บอกกล่าวลูกๆหลานๆในครอบครัวยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ เหตุการณ์ในวันนั้นแล้วก็แนวทางที่เราจะสืบสานต่อไปในเมื่อพระองค์ท่านไม่อยู่แล้ว
ก็ให้ ทำตามที่พระองค์สั่งไปเรื่อยๆว่าการดำเนินชีวิตที่ท่านสอนมาก็ประสบความสำเร็จกับทุกๆอย่างที่เขาพร่ำสอนให้ลูกๆในประเทศของเขาให้ได้ใช้ชีวิตที่พอเพียงจากที่ว่าการดำเนินชีวิตแล้ว การใช้จ่ายให้มีระบบการทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็ เอ่อให้ มีความพอเพียงในครอบครัวค่ะ
สามสิบห้า ปีที่ต้นมะม่วงของพ่อเจริญเติบโตกลายเป็นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้มงคล ที่ผลิดอกออกผลทุกปี ดุจดั่งพระมหากรุณาธิคุณที่ยังคงแผ่ไพศาลให้ชาวตำบลอ่าวน้อยได้มีอาชีพมีกินมีใช้มีป่ามีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ วราพรอัมพารัตน์และประกิตชนะสุมนถ่ายภาพจากเพชรกุลทอง True for You รายงาน